สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกคน ทั้งย่าทั้งลูกไผ่ ทั้งหลาน
เผาเด้อพี่น้องเอ้ยลูกชายเดียว
แม่น
<laughs> ย่าก็นอนเผา
แม่นแหละ
รับแล้วกินนมหากะอิ่มนี่พี่น้อง
แม่นแหละ
กินสาวแป้งอาบน้ำให้สุดหล่อเรียบร้อย
อืม
หลับปุ๋ยเลย กินนมอิ่มแล้ว
แม่นแหละ
เมฆจันทรา
ผมสีแดงซะฝรั่งเลย
บ่ ผมนี่อยากออกอัน
สีทอง
ทองทอง
สีทองทอง แม่นแหละ
ผมนี่
กรรมพันธุ์ทางพ่อปู่เด้อ ออกสีทองทองเนาะลูก
อยากออกทองทองพี่น้องเอ้ยสิงกันอยู่นี่แหละ เออ
แม่นแหละ
ผู้เดียวเหลือสุดท้ายย่าว่าจักมึงมันเฮ็ดหยังว่าซั่น ย่าว่าอยากให้มัน เรียบร้อยแม่เอ้ยเฮาเฮ็ดจัดการแล้ว
อิงตามแหล้วเฮ็ดแนวใด
เฮาญาติออกมาหลายคนเฮาสิเลี้ยงบ่ไหว
ลูกไผ่ลักมันแนวพ่อปู่กับแม่ย่าหารู้นำหลัง
จักเฮ็ดแนวใด อืม
<laughs> มันแล้วเว้ากับพ่อเพิ่นแล้วสิมันได้สิเอาผู้เดียวเท่านี้ได้ว่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากอันนั้นปานใดดอก
แต่เว้าหั้นแหล้วหักอิงตามลูกเต้าเขาผู้ตัดสิน ใครดอกเขาผัวพ่อแม่เพียงเขาเว้าแนวนั้นแล้วก็อิงตามลูกเต้าเนาะย่าก็บ่ว่าแนวใดแหละ หากแต่ความ จริงกับพ่อแม่ก็บ่อยากให้เฮ็ดนั่นแหละหากเฮ็ดเขาก็คนอยากสบายแน่คนยุคนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดแนวใดแหละ
ย้านหลายสิ่งหลายแนวเสื้อผ้าหน้าแพรการนุ่งของถือ เครื่องใช้เครื่องซอยยันบ่คือบ้านคือเมืองหมู่คันแม่นว่าหลายคนนั่นเฮาคิดแนวนั้นได้เฮาก็เอาแม่เอากระเป๋าออก
งานหัวได้บัดนี้หัวน้ำแดดน้ำลมก็ได้บัดนี้
เฮาสิดึงให้ลูก
เห็นบ่ นอนเลยหลับใช่ม้อยบัดนี้ เห็นบ่
เผาเด้อพี่น้องเอ้ยเผาตะเมฆผู้เดียวอันนี้แหละเนี่ย
ขยิบขยับ
คนก็หุ่มเกิดมาก็ได้
แม่นแหละ
ผมนี่อยากออกทองๆผมนี่คันอันตอบแสงตอบแสงให้อยากออกทองๆพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละกรรมพันธุ์ทางพ่อปู่เพิ่นออกสีทองแน่
เบิ่ง มือหาเลี้ยวเลี้ยวเด้อพี่น้องสิเอาให้เบิ่งเด้อ
แม่นแหละ
มือหาเลี้ยวคือมือผู้หญิงเนี่ย หาได้ตื่นแล้ว
ได้ตื่นเลย
อาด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 าตื่นแล้ว
ของไปปลดเพิ่นเพิ่นตื่นติฮะนั่นๆ
พุ่น เบิ่งมือนี่เบิ่งมือพี่น้องป้า ตัวคือมือผู้หญิงนี่แหละ
แม่นแล้ว
มือ โพดว่ามือพอ สวย
แม่นแหละมืองามเด้
เนาะมืองามนะแม่เนาะ
แม่นแหละตาเมฆ
อ่อนแต่คือกระปูนิ่มนะ คือแบบกระปูลอกคราบนะ
แม่นแหละอัน
นั่น
ไปชกไปชื่นเพิ่นจะตื่นได้บาดนี้กำลังสินอนเลยเอ้า
เอาใส่บัดนี้
ไม่ใช่แหละเอ้าเบิ่ง
ได้ พวมสิรับนี่แหละพี่น้องฮะก็กินนมอิ่มเพิ่นเย็นกระโตเพิ่นอาบน้ำ
แม่นแหละ เย็นกระตู
สาวแปงอาบน้ำให้
แม่นแหละ ສະແປງເຈົ້າຂອງບ້ານພັກເພິ່ນນີ້ແຫຼະມາຊົດຊ່ວຍ. ແຕ່ລະມື້ເພິ່ນກະລາງເທື່ອແມ່ບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນກະໄດ້ຊົດຊ່ວຍຕ່າງກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫົວເດ້ບາດນີ້ ຫົວນຳແດດນຳລົມເພິ່ນວ່າ.
ອີແມ່ກະຕຶງທ້ອງແລ້ວບໍ່ແມ່?
ຕຶງເລັກນ້ອຍ ຕຶງເລັກນ້ອຍ.
ລາວກໍບໍ່ຄ່ອຍອັນນັ້ນ ມື້ຄືນນີ້ໃຫ້ລາວນອນສະບາຍ ຈັ່ງວ່າເອົາຜ້າອ້ອມໄປໄວ້ເທິງຫົວ ແລ້ວກໍມ້ຽນເອງເຮັດເອງ.
ແມ່ນ.
ຈັ່ງບໍ່ຍາກລາວລຸກຫັ້ນນະ.
ມາອົບອຸ່ນເພິ່ນວັນສິນແດ່. ໄດ້ຍິນສຽງເວົ້າແລ້ວກໍຕື່ນ.
ທັກທາຍປ້າລຸງດີກວ່າເຮີ້ຍ. ທັກທາຍ ໂອ້ຍ ຫຼັບແລ້ວເດີ.
ຫຼັບແລ້ວ.
ເອົ້າ ຫຼັບແລ້ວ ນອນ. ໂອ້ຍ ເດັກໆຢູ່ທາງພຸ້ນ ໂອ້ຍ ກ້ອງມົວພີ່ນ້ອງ. ລຸງເອີຍ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
<laughs>
ເອົ້າ ແມ່ເຖົ້າແປງໂຫຼດໝົກ ລາວຄືເອົາໄປຕາກແດດ.
ຢູ່ໃສລູກ?
ເຮົາແປງໃນອາບນ້ຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ຂັດສີສະວີວັນເດ້.
ຂັດສີສະວີວັນເນາະ ຫອມຊ່ອຍເລີຍ. ແລ້ວນ້ອງໄປເອົາລູກໃຫ້ນ້ອງ.
ຂັດສີສະວີວັນໃຫ້ ໃຫ້ຄົນຫຼໍ່. ລູກຊາຍຫຼ້າ ລູກຊາຍດຽວ ລູກສາວດຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງແມ່ນນະ ຍິ້ມ ຍິ້ມ ຍິ້ມແລ້ວ ຍິ້ມແລ້ວ ຍິ້ມແລ້ວ.
ອາກາດກໍພໍດີ ຢາກຮ້ອນແດ່ ພໍດີພໍງາມແຫຼະ.
ໄຟດັບ
ແດດ.
ໄຟກໍດັບເດີພີ່ນ້ອງ. ອອກມາຢູ່ຂ້າງນອກ
ສະດວກສະບາຍ ມັນແຫ້ງໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອີກຢ່າງມື້ນີ້ກໍວັນ
ເດ້ໆໆ ຍິ້ມເດ້ ນອນຍິ້ມຢູ່ບັດນີ້. ເພິ່ນນັ້ນໆໆໆ ເພິ່ນນອນຍິ້ມຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ຫູພັບຫຼາຍເດ້.
ກຳມະພັນ.
ຫູພັບບໍ່ເຈົ້າ?
ຫູພັບຄືກັນແມ່ກະ ພວກນັ້ນແບບຜູ້ສຸພາບນີ້.
ຈັກໜ້ອຍກໍອອກມາອີກແລ້ວ ອັນລູກອັນຊ່າງລີກໍໄດ້ ອີແມ່ກໍໄດ້ໄປຄົວອີກແລ້ວນີ້ຫວາ.
ເດືອນໃດ ສູງປານໃດເດ້ ຢູ່ນັ້ນເຂົາເບິ່ງກັນເອງ.
ບໍ່
ບໍ່ສູງປານໃດ ເພາະວ່າເຂົາມີແມ່ເຖົ້າພໍ່ເຖົ້າເດ້.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ບາງຄັ້ງຄັນວ່າຕິດຂັດອັນນີ້ກໍໄປ ໄປຢູ່ຄູ່ເທື່ອດອກ ລາງເທື່ອເຂົາອອກແຕ່ກຳແມ່ກໍໄປຄືກັນ ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນລູກຊ່າງລີກໍໄດ້.
ອໍ ອັນນີ້ຄົວພັດແຕ່ອອກຈາກຫ້ອງຜ່າຕັດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່ານີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ນະ ຄົວຖູກິກຄູກີເລີຍວ່າ.
<laughs>
ย่าเฮ็ดนำขนาดแต่เท่าอันนี้
นอนหลับ ซอบ อืม
ช่างลี่เนาะเรามีอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิ่งเนาะ
แม่น มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิ่งเด้อันนั้นก็ได้ ได้ไปผู้คนหั้นแหละ
บ่ได้อยู่เป็นประจำคือแนวนี้เนาะ
อันเบิ่งแล้วบ่ผู้หญิงผู้ชายแม่
เบิ่งก็บ่ปานใดผู้ใด
ลูก
นั่นบ่
ลุงลี่หั้นแหละ
จังว่าแม่ก็ได้ไล่อยู่ว่า ชายบ่ แม่ก็สิลืมๆ
ไปเอโก้แล้วซะ
ยังติบ่
แนวเอโก้เบิ่งเพศ ผู้หญิงเราสองได้เนาะ
ผู้หญิงสอง
ชายหนึ่ง
ชายหนึ่งแต่ปกติลูกกกเพิ่นผู้เสียหั้นก็ผู้ชาย
เออ
ผู้นั้น
ผู้ชาย
ได้ก็ได้ยามหนาวผู้นั้นออกมาคราวเดียวนี่
อิ้วยิ้มให้ป้าลุงแล้วยิ้มแล้วนอนฝันพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าทางนั้นเขาอยู่กลางเว็นเนาะ
ของฝันเอาสิให้บัดนี้ เอา
เออ
คือสิเวะให้เอายิ้มบัดนี้ จังได๋ยิ้มจังเลย ยังอยู่
เพิ่นหงุดหงิด สบายแล้วเพิ่นอาบน้ำเย็นสดชื่น
หนาเด้เต็มอุปุอยู่บัดนี้
อืม
ก่อน แม่นอยู่บ่เด็กน้อย6มื้อ
<laughs>
คือใหญ่แท้นี่ เด็กน้อย6มื้อพี่น้อง มื้ออื่นก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
แม่นแหละ
มันใหญ่มาอยู่ในท้องพอ
กินหลายแท้
แม่กินบ่ได้หยุดเลยเนาะอะไรยิ้มอีกแล้วเด้อ
กินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
แม่นเลย
อยากตะพึดตะพือ
ไปตลาดนะแม่นางใหญ่แม่นางใหญ่ดึงแขนไก่กายหานขนมเขาเลยเอาอีกเอาอีกว่ะโย
<laughs>
บ่ไหวได้ว่ะ
กินหลายเนาะข้อยมันบ่ปานใดก็คือว่าอิ่มอยู่ตลอดคันถือผ้า
เออ แม่นน่ะ
บ่ได้ปานใดได้กิน
ตัว เจ้านี่อิ่มตลอดติแม่
อยากอิ่มกินน้อย
ป๊าดตัวเฮาสิอยากอยู่ตลอดเวลาคือว่ากินน้อยหนึ่งนี่อยากโดยเฉพาะน้ำบอกน้ำหวาน
มันเป็นน้ำลูกพาอยาก
ข้อยโทรมาดินนำเพิ่นแต่ละเทื่อหั้น
แต่แม่ถือผ้า ปกติแม่นี่อยากขี้เดียดซี้นเด้อ ซี้นอยากขี้เดียดซี้นงัวซี้นควายนี่หมูนี่มักหมูน่ะคันถือผ้ากินน่ะ
อันนี้ น้ำเต้าหู้นี่กินดุขนาด
มักมัก
ถือผ้าเพิ่นนี่ใส่พ่อเพิ่นไปซื้อให้ตลอดว่าไกลๆเด้อวงเวียนพุ
อืม
ฝนตกริน ไปซื้อให้ข้อยไปซื้อให้ข้อยว่ะ
อืม มึนตา ที่มึนๆแด้ได้ยินเถียงอยู่แว่วๆ พากันเว้าแซวๆฮะ ท้องแม่เฒ่าก็ฮ้อง
เจ้าหิวข้าวบ่แม่
บ่มันอันนั้น
ฮะ
มันตึงมันฮ้องโอเอกยามัน มีแห้งนี่แหละ
อ่ะกิ้วกิ้วกิ้วนี่
อืม
ตอนนี้ก็จักประมาณเท่าใดแหละเที่ยงแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เที่ยงแล้วบ่
11 โมงปลาย
เออหาก็11 โมงปลาย
ยังไง
กุ้ย มีคนเว้า
เอาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมทางช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อ
หลายๆเด้อ